Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. แม่เฟิร์นมาเซอร์ไพรส์เลยนะจ๊ะวันนี้ ว้าว
แล้ว
เอาใครมีเค้กมาเลยครับ ใครมีเค้กมาเลยจ้า ทุกคนเลยนะจ๊ะ ทุกคนเลยจ้ะ
รวมเค้กนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะครับ เราเรียนเชิญผู้หลักผู้ใหญ่ในค่ำคืนนี้นะครับ ร่วมอวยพรให้สำหรับอีหล่ากันแล้วกัน ผู้ใดอาวุโสก่อนหมู่อยู่ในเหนียว
เอาแม่อุสากับนายแม่ก่อนก็แล้ว ให้ย่า ให้ย่า
คุณแม่อุสา
มา
ครับ
ดีใจภูมิใจเนาะ มื้อนี้เป็นวันเกิดอีหล่าเนาะ อุ๋งอิ๋ง มื้อนี้แม่สิขออวยพรให้เด้อ เอา วันเกิดเจ้ามื้อนี้วันที่ 13 เนาะค่ะ วันเกิดเจ้ามาฮอดแล้ว ให้แคล้วคลาดผองภัยเด้อ สิ่งปาปีจังไรให้ห่างไกลอย่ามาไกล ทำแนวใดบ่พอได้ให้ไหลมา อย่าเขินขาดเด้อ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงมาปกห่อหุ้มคุ้มเจ้าจงเจริญ เงินทองของหาได้ น้ำใจมันหายากลูกเอ้ย จากใจจริงของคุณยายมาอวยพรให้มื้อนี้ ขอให้เจ้าจงเจริญเจริญเด้อ
สาธุ
ย่าอุสา วันนี้ย่าสุภาพ เอา
ครับผม คุณย่าสุภาพครับ เชิญครับ
มื้อนี้วันที่ 13 กรกฎาคม 2568 เป็นวันเกิดของอีหล่าหลานสาวคนสวยของคุณย่าเนาะ ให้อีหล่ามีความสุข Happy birthday to you ให้มีความสุขตลอดไป ร่ำๆ รวยๆ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสมความนึกความปรารถนาเด้อลูกเด้อ อยู่เย็นเป็นสุข ร่ำร่ำรวยรวย สุขีสุขัง มีสตางค์ใช้บ่อึดบ่อยาก อย่าเจ็บอย่าจนเด้อลูกเด้อ สาธุ
โอ้ อวยพรทันสมัยมากนะครับ
ฟังพ่อวี่จะหน่อยอ่ะ
ครับผม พ่อเชิญครับ
ครับ วันนี้เป็นฤกษ์งามยามดี วันที่ 13 หนูน้อยมหัศจรรย์ ซุปตาร์ของแผ่นดินอีสาน คุณปู่เนาะ คุณปู่เรียกคุณปู่ครับ ภูมิใจในตัวหนู แล้วก็ดีใจกับพ่อแม่หนู เพิ่นว่าเบิ่งงูให้เบิ่งหาง เบิ่งนางให้เบิ่งพ่อเบิ่งแม่ หนูทำดีมาตลอดตั้งแต่หนูย่างก้าวเข้ามาอยู่กับพ่อโจ ใจจริงจากปู่อยากให้หนูยึดจากมื้อนี้คืนหลัง ให้เป็นจังซี่ตลอดไป เป็นขวัญใจของแฟนคลับแฟนเพลง แฟนคลับของอีหล่า ตั้งแต่อีหล่าย่างก้าวเข้ามาอยู่สาวน้อย ก็เป็นแฟนคลับที่สุดยอด พ่อแม่ผู้ให้กำเนิด พ่อแม่ผู้สร้าง อันนี้เพิ่นว่าให้เบิ่งจุดนี้ และให้เคารพผู้มีพระคุณเด้อลูกเด้อ และกันตลอดไป เจริญรุ่งเรือง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เดินทางไปไสจะพบอาหารจะพาอะไร พ้อแต่สิ่งดีๆ ก็ในชีวิต เจริญ เจริญ แล้ว จงรักภักดีต่อผู้มีพระคุณ พ่อโจ แม่ซอนุช แล้วก็พ่อแม่ตัวเองนะลูกนะ เจริญครับ
สาธุ ต้องเป่าทุกก้อนใช่ไหม เหลืออีก เหลืออีกหนึ่งก้อน เหลือนี้ เหลือนี้ โอเค เป่าเสร็จ
สวย สวย ว้าว สวยมากค่ะ สวย
ดีใจนะครับ มื้อนี้ถือว่าเป็นวันที่อีหล่าต้องเป็นผู้ใหญ่อีก 1 ปีนะครับ เข้า 19 ปีพอดีเนาะลูกเนาะนะครับ พ่อก็อำนวยอวยพรให้อีหล่า กะสร้างงาน เพราะว่าสิเป็นเดินสายพบปะแฟนๆ ก็ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นที่รักใคร่ของแฟนๆ ทั่วโลก ทั่วโลกแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้คือแฟนคลับทั่วโลกเนาะ ลางเทื่อเมื่อยปานใดก็อดเอา พ่อก็พาลูกสร้าง พ่อเป็นคนสร้าง ลูกเป็นคนสู้ อยู่ส่งไปนำกัน จากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้ ตั้งแต่ผมก็ยังบ่คิดว่าสิมาฮอดมื้อนี้ได้นะครับ ต้องขอบคุณพ่อสงกรานต์ แม่สุภาพนะครับ ผู้สร้างชีวิตผมมานะครับ แล้วก็ส่งต่อนะครับ ในการสร้างงานนะครับ จนอีหล่ามาฮอดซุมื้อนี้ก็ผลักดันสาวน้อยเพชรแพงให้ปังขึ้นมาอีกนะครับ ด้วยการโอบอุ้มของพระคุณแฟนๆ นะครับ ขอให้ลูกอยู่ดีมีแฮง ตั้งใจสร้างงาน พ่อเข้าใจว่าเหนื่อย เหนื่อย แต่ว่านี่คือวิถีของศิลปิน นี่คือวิถีของคนดังเนาะ คนที่เขาอยากเป็นเหมือนหนู มีมากมายหลายคน หลายล้านคน อยากดัง อยากปังเหมือนหนู แต่ว่าหนูมาถึงทุกวันนี้ ก็ขอให้รักษาคุณงามความดี นิสัยดีๆ แบบนี้ตลอดไป เป็นที่รักใคร่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ของเพื่อนๆ ร่วมงานแบบนี้ตลอดไป อยู่ดีมีแฮง Happy birthday to
you.
สุขสันต์วันเกิด
สุขสันต์วันเกิดครับ
ของขวัญก็มีมากมายนะครับ จากพ่อแม่และด้านหลังนะครับ ของขวัญพิเศษจากแม่
โอ้ สอนุชมอบครับ ให้ มอบ นี่
นะครับผม นี่เนาะ รุ่น
อย่า
แกะเลย แกะเลย แกะ อย่างน้อยเนาะ
แกะสดๆ ต่อหน้าสื่อมวลชนเลยนะครับ ครับ มา
เฮ้ย เฮ้ย คืออะไร ว้าว
อะไรอะ
โอ้โห ครับผมเป็นโจ เขาเรียกอะไรครับโจเนี่ย
อันนี้เป็นเหล็กแขน กำไลแขน ให้อยู่ไปก็มีแต่ได้กำไล กำไลไป
โอ้ เนาะ เลสแขนให้เอาใส่แขนนะครับ
ครับ
เป็นเหมือนทองนาคหรือว่าเป็นสำริดประมาณนี้ใช่ไหม
โอ้ย หลวงพ่อกลับวัดพุ่น
อ่ะ
เชี่ยกากอบถามหา
ครับผม มา เว้าหยังกับผู้ใดเนาะเจ้า
วันนี้ขอบคุณแม่เฟิร์นด้วยนะครับ มาเซอร์ไพรส์
วันนี้แม่เฟิร์นมีเซอร์ไพรส์พิเศษนะครับกับลูกสาว
อ๋อ อ๋อครับผม
ตรงดิ่งมาจากกรุงเทพนะครับ
ครับผม
แม่เฟิร์นนะครับ จากเจ้าของแบรนด์ แพตติเกิล
ครับผม
นะครับพริตติเกิลนะครับ
อันนี้เป็นถุงอะไรฮะ คุณเฟิร์นยังไม่ได้
เจ้าก็อยากหูดีดีเนาะพ่อรุ่นคือมูนี่เปรียบได้นี่
ครับผม ครับคุณเฟิร์นจะเปิดเลยใช่ไหมคุณเฟิร์น พฮะ โอ้โห
อะไรอ่ะ
โอ้โห พือออกหน่อยครับ
โอ้ยอะไรพือ อะไรคือพือ
เอากับกลางออก
มันเหมือนพวกคากไหม มันเหมือนพวกคาก
พวก
ตามไหม
คากตามครับ
สวยงามมากเลยครับ
โจครับเป็นสีม่วงเป็นสีเงินสีทองนะครับเป็นสีธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ
เพื่อนไหนเจ้าจักบาทพอเลยโฆษณาอยู่
ก็ไม่ได้โฆษณาให้ธนาคารโฆษณาให้ชุดเราเนี่ย
อ๋อ
ชุดคุณเฟิร์นเนี่ย ครับผมคุณเฟิร์น
สวยมากแม่เฟิร์นบอกว่าราคาเลยครึ่งแสนไปอีก
ครับผม ระหว่างชุดกับคุณเฟิร์นนี่สวยพอๆกันเลยนะฮะ
อยู่แม่เฟิร์นนี่สวยเหมือนสีกากอบไหมครับ
อย่าเพิ่งพูดถึงยิ่งระมัดระวังอยู่
วันนี้ขอบคุณไปยังเฮียหน่อยด้วยนะครับเสี่ยวนะครับมาร่วมอวยพร
ครับ เฮียหน่อยครับขอบพระคุณคุณหน่อยเสี่ยหน่อยหรือเฮียหน่อยผู้บริหารเป็น
ลูกสาว
MD นะครับ Director Manager Director นะครับ ไอ้หน่อยเชิญครับ
อวยพรหลาน
เฮียหน่อยอวยพร
สวัสดีครับ
นะ
ก็ 19 ปีแล้วลูกเนาะ
เฮียหน่อย
จริงๆเฮียเป็นผู้แทนประชาชนดีกว่า ตั้งแต่เข้ามาในวงการเนาะหรือว่าผมเองก็ทำเรื่องการศึกษาเป็นตัวตั้งจริงๆการศึกษาที่เกิดขึ้นไอ้ระบบใหม่ล่าสุดเนี่ยหนูรู้ไหมว่าแรงบันดาลใจมาจากหนูที่หนูร้องเพลงหอบฝันมาหลังห้านแล้วก็เอาไปทำเป็น
ใช่
ระบบการเรียนใหม่ อันนี้เป็นของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับเด็กๆที่
อืม ครับ
อยากจะเรียนแต่ว่าต้องทำงานด้วย
ครับ
ก็ดีใจครับที่ได้รู้จักอุ๋งอิ๋งแล้วขอให้อุ๋งอิ๋งมีความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เจริญรุ่งเรืองในสิ่งที่คิดแล้วอยากได้อะไรก็ขอให้สมปรารถนานะลูกนะ
โอ้โห
ครับเป็นที่รักของแฟนคลับแล้วทุกคนนะลูกนะครับ
ครับผม เสียหน่อยครับ เป็นคำพูดที่ซึ้งจิตใจมากครับเสียหน่อยหรือคุณหน่อยนะฮะ
ขอบคุณผู้ใหญ่มานะชัยนะครับหมอลำเพชรลำเพลินอายไส้นะครับเขามา นะครับเอาขอบคุณทุกคนซึ่งวันเกิดปีนี้เบิร์ดเราบอกของขวัญพ่อนุ่นไม่บี โอ้ได้แล้วได้แล้วอ่ะพ่อโจกับบ่มียังหลายเดี๋ยวหนังออกจังเอาเนาะ แต่ว่ามื่อนี้บ่ยังไรดอกพ่อให้จัก100,000เด้อ
โอ
เดี๋ยวพ่อโจ
้
เดี๋ยวอีพ่อโอนให้ 100,000 เดี๋ยวหนังออกเข้าปังๆอีกจังว่ากันอีกเนาะ
ครับผม
ครับไป
ครับมา
เพราะผม ก็จะเดินทางลงกทมเลยนะครับ พอวันที่ 15 นะครับ แล้วก็วันที่ 14 ไปมื้ออื่นนี่นะครับ ตื่นขึ้นกะไปเมืองงานต่อ เตรียมงานวันรอบสื่อมวลชนของภาพยนตร์คายอ้อที่เดอะมอลล์บางกะปิวันที่ 15 นะครับ
ครับผม ใช่ ครับ
ฝากแฟนๆนะครับเด้อ นอกเหนือก็เข้ามาขอบคุณ แล้วก็เสียงปรบมือนั่นก็คือบัตรนะครับ บัตรที่จะเข้าชมภาพยนตร์ขอพลังจากทุกๆคนก็แล้วกัน ผลักดันให้คายอ้อหนังวาระใหญ่ของคนอีสานบ้านเฮาซอยผลักดันกันนะครับ
ครับ
ให้หนังคายอ้อโด่งดัง และหนังเรื่องนี้เป็นมรดกอีสานที่จะจารึกไว้บนผืนแผ่นดิน
โอ้
อีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือคายอ้อ 17 กรกฎาคมนี้ครับ อ่ะ อีหล่ากล่าวคำบรรยายในใจจักหน่อยก่อนเนาะ
หนูก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนเด้อค่ะที่มาร่วมอวยพรให้หนูในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็ขอขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกคนเด้อค่ะที่มาร่วมอวยพรให้หนู ขอบคุณระยะเวลาที่ผ่านมาเกือบสิ3 ปีเนาะค่ะเนาะพ่อพ่อแม่ FC ก็ให้การต้อนรับและก็การสนับสนุนครอบครัวหลาอย่างดี ขอบคุณแม่หน่อยพ่อเอกผู้ที่อยู่เบื้องหลัง support หลาอยู่ตลอด ขอบคุณพ่อโจแม่นุชและก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่มอบโอกาสดีๆให้หนูนะคะเฮ็ดให้หนูมีทุกมื้อนี้ได้ หนูมีทุกมื้อนี้ได้ก็ย้อนพ่อพ่อแม่ FC ที่คอยสนับสนุนและก็ผลักดันหนูมาอยู่ตลอดบ่ว่าหนูสิพ้อดราม่าอีหยังอีหยังสิเข้ามาทับถมหนูหนักส่ำใดพ่อพ่อแม่ FC ก็คอยเป็นกำลังใจและก็คอยอยู่เคียงข้างหนูตลอด หนูก็บ่มีหยังหลายค่ะ นอกจากคำว่าขอบคุณจากใจเด็กน้อยคนนี้อีหลีเด้อค่ะ จากที่หนูบ่เคยมีอีหยังอะทุกมื้อนี้หนูมีอยู่มีกินได้ก็ย้อนพ่อและก็แม่ที่มอบโอกาสดีๆให้หนู หนูสัญญาค่ะว่าหนูสิตั้งใจเฮ็ดงานเมื่อยส่ำใดหนูก็สิอดเอา
ทิชชู่
ขอบคุณ
ปรบมือให้เธอหน่อยครับ อ่ะหมอนอิงยื่นทิชชู่ให้ no โอเค มาเอาลูกอ่ะโต โอเคซับน้ำตาแล้วก็พูดต่อลูกพูดต่อนะ
เอามันจบเลยแม่ลูกเว้าแล้วเหรอได้นั่นแม่
จบแล้วสบบอก
เออสิให้ว่าเอวังก็มีด้วยประการฉนี้สันติหลวงพ่อด้วย
มันบ่แม่นพระเจ้ากระไดลูกหลานเว้าต่อแล้วสักสองสามคำก็ได้
หนูบ่อยากหัวไงเด้อวันนี้หนูแต่งหน้ามางามมาสั่น
เอาหลีกทางหน่อยแม่ทัพมาคราวนี้ เนี่ย
แม่ทัพ
แม่ทัพดอกเหมยมาแล้ว พร้อมพี่แสนสถาน
เดี๋ยว
น้องสาวนะครับนี่
ครับผม
โอ้มารวมอวยพร
ดูดีๆนะโจมันใช่แม่ทัพจริงหรือเปล่านะ สังคมกำลังเบียดเบียนอยู่สรุปแล้วเป็นแม่ทัพจริงๆไม่ใช่แบบที่เป็นข่าวใช่ไหมครับ
Happy Birthday น้องอุ๋งอิงด้วยนะคะ อันนี้เป็นกระเป๋ามีมนต์จากพี่กิ่งนะคะ ขอบคุณ ทุกๆแรงใจด้วยที่ มีให้กับน้องอุ๋งอิงนะคะ ขอให้น้องอุ๋งอิงมีความสุขมากๆ ประสบผลสำเร็จในชีวิตที่มีความสุขอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆขึ้นไปนะคะลูกนะ
โอเค
ครับฝากสนับสนุนแม่ทัพดอกเหมยนำไปแสดงหนังค่ายอ้อบ่เอาคาตูจักบาทตอนนั้นยังไม่ได้ดังเลยพ่อไปถือ
เขา
ค่ายอ้อเด้
ไม่เอาค่าตัวเลยใช่ไหม
ไม่ค่าตัวสักบาทเลยครับทั้งพี่แสนสถาน
หรือว่าเขาจะเอาตอนที่หนังเข้าโรงเสร็จหรือเปล่าเพื่อถามมันดู
ได้ครับเดี๋ยวจัดให้
นั่นเห็นไหมล่ะ
พ่อไปถือค่ายอ้อบาทเดียวเป่าหัวประท่านห่างเป่าหัวให้บาทเดียวดังเลยนะครับสุดยอดดีใจกับน้องนิสัยดีน่ารักมาก
ทะลุเลย ใช่ครับ
แล้วก็ผมมีสิ่งที่อยากเห็นอยู่ครับอีกสิ่งหนึ่ง ผมอยากให้แฟนๆสานฝัน ผมอีกเนี่ยก็คือผมอยากเห็นอีหลาองอิงกับพ่อโจกับทีมภาพยนตร์ไปเดินพรมแดงอยู่เมืองคานครับ อยากเห็นสิ่งนี้ครับ
เมืองเดี๋ยวโจลองอธิบายหน่อยเมืองคานนี่คืออะไรก่อนดีกว่า เมืองคานนี่ผมเห็นคุณพูดมานานแล้วนะครับ มันเป็นอะไรคานเมืองคานเนี่ย
เทศกาลหนังที่เขาจัดขึ้นหนังที่โด่งดัง้
เทศกาลหนังโอ ประเทศอะไรล่ะ
ฝรั่งเศส
โอ้ the French โอเค
เนี่ย
โอเคอันนี้พอเข้าใจหน่อย
เอาทักทายไปในน้องฟังเศรษฐกิจเนี่ยสักน้อยครับ
อ๋ อภาษาอังกฤษได้ใช่ไหมครับ
ก็
The French countries Miss อุ๋งอิง and Watchers พร้อมทีมงานโอเค
ขอกำลังใจจากแฟนๆช่วยสนับสนุน
May I thank the audience, may I thank the populations of สาวน้อยเพชรบ้านแพงเมืองคานยังไงเฮาก็ได้ไปอยู่แล้วล่ะพี่น้อง
ขอบคุณแขกผู้เกียรติทุกๆคนนะครับคืนนี้ครับส่งความสนุกสนานบนเวทีต่อนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ เอา
ขอบคุณพ่อคู่แม่คู่นะครับ